นมไหนเดี๋ยวถ่ายรายการก่อนดีโชว์ของก่อนได้อะไรบ้าง
ไก่ทีวี
ตอนนี้เราอยู่รายการ
ไก่ทีวี
โอ้ย
GuideGuyTV อย่าลืมกดติดตามและสั่นกระดิ่งให้น้องไก่ด้วยนะคะ
สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ในรายการ
ไก่ทีวี
<laughs>
วันนี้นะคะน้องกายเลิกเรียนแล้วแล้วเราหมามีกับป๊าป๊าก็เลยพาน้องกายมาซื้ออักขนมว่าง วันนี้เราอยู่ที่ร้านเจริญภัณฑ์เบเกอรี่ค่ะเป็นร้านเบเกอรี่ต้นตำรับดั้งเดิมของเมืองโคราชเลยเดี๋ยวยังไงน้องกายวันนี้น้องกายอยากหม่ำอะไรครับ อยากหม่ำอะไรเอ่ย
ขนมปัง
ขนมปังเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปซื้อขนมปังกันไป เย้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 
เย้ เย้
อะไรครับลูก อันนี้
เขียว
ขนมเขียวน้อง
ทำไมถึงเรียกว่าขนมเขียวเพราะว่ามันเป็นไส้นี่ไง เป็นไส้สังขยาใบเตยนะครับผม
น้องกายชอบ
เอาไปเขียนต่อเร็ว
เอาอีกสิครับลูก
เอาอีกไหมเอาไปอีกไหม
เอาอีกครับ
พอเหรออันเดียวเผื่อตอนกลางคืนหิวนะ
ไปดู
ไปกัน ก่อน ไป
อันนี้ไม่มีหรอกลูกเขาไม่ขายลูกไอติมเขาไม่ขายครับ
ไป
เข็นรถไปหามามีเร็วไปเลย โอ้ยชน ไปเลย อันนี้อะไรครับ What is this Juice ว้าว Orange juice ใช่ไหม
I
ไอติมเหรอ
เขียวค่ะเอาให้ป๊าป๊า
อันนี้อะไร สังขยาเหรอครับลูกเอาไว้จิ้มกับขนมปังกินตอนเช้าอร่อยมากเลย เอาเข็นรถมาเร็วลูก
ครับ เดี๋ยวมามีจะเอาให้คุณยายไปใส่บาตรนะ ถวายพระคุณเจ้าดีไหมครับ
ดีครับ
ดีครับ เอาไปอีก
กับเอ็น
น้องกายต้องหม่ำของมีอะไรนะ มีประอะไรนะ
ประโยชน์ ของที่ไม่มีประโยชน์
หม่ำไม่ได้ใช่ไหมครับ
ว่ามันเป็น
อะไรครับ ลูกอม
<laughs>
Painted blue, little red wagon painted blue, little red wagon painted blue. Skip to my loo, my darling.
Loo, loo, skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Off to Texas 2 by 2, off to Texas 2 by 2, off to Texas 2 by 2.
โอ้ยแขนก็สั้น ครับ หมดหรือยังหมดหรือยัง โอ้ หมดยังครับ
หมดแล้ว
ตังทอนเอาตังทอนให้ป๊าป๊าก่อน โอเคลูก บินโอเคเอาบินให้ป๊าป๊าด้วย มีขนมอะไรกินบ้างครับไหนดูหน่อย
สังขยาแล้วก็ขนมปัง
น้องกายหม่ำขนมปังครับ เด็กๆต้องหม่ำอาหารที่มีประโยชน์นะลูกนะ ขนมถุงนานๆทีค่อยหม่ำยังไงวันนี้เราลาเพื่อนๆก่อนไหมครับ โปรดติดตามกดกระดิ่งและกด Subscribe ให้น้องกายด้วยนะครับ ใครอยากเห็นน้องกายไปทำอะไรที่ไหนยังไงติดตามเลยนะ วันนี้อร่อยไหมครับลูก วันนี้ไปแล้วบอกเพื่อนๆสิครับบ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย เอากัดหนึ่งคำแล้วกัดหนึ่งคำงาม
บายบายทุกคน